กระทรวงมหาดไทยได้ร่วมมือกับ ยู เอ็น ประเทศไทยขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืนผ่านการประกาศเจตนารมณ์ เจ็ดสิบหก จังหวัด เจ็ดสิบหก คำมั่นสัญญาเพื่อประเทศไทยที่ยั่งยืน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดร่วมให้คำมั่นสัญญาเพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี ทั้ง สิบเจ็ด ข้อในระดับพื้นที่ หนึ่งในนั้นคือการบรรลุเป้าหมายการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ร่วมมือกันแก้ไขปัญหาขยะและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศผ่านการลงนามบันทึกความเข้าใจเพื่อขับเคลื่อนการจัดการขยะอาหารเพื่อรองรับเป้าหมายด้านการลดก๊าซเรือนกระจกนับว่าเป็นความร่วมมือที่สำคัญภายใต้รัฐบาลไทยในการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศของประเทศทั้งสองกระทรวงได้แสดงวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นในการรับมือกับปัญหาสภาพภูมิอากาศบนเวทีการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คอป ยี่สิบแปด ณ เมืองดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยบนเวทีโลก กระทรวงมหาดไทยในฐานะหน่วยงานสำคัญที่มีบทบาทด้านการบริหารจัดการขยะได้ขับเคลื่อนโมเดลการจัดการขยะต้นทางในประเทศไทยซึ่งได้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับท้องถิ่นเพิ่มรายได้ให้ชุมชนและแก้ไขปัญหาที่สะสมมาเป็นเวลาเนิ่นนานโดยให้ครัวเรือนคัดแยกขยะเปียกลงในถังขยะเปียกลดโลกร้อนเพื่อจัดการขยะอาหาร ประชาชนกว่า สิบสี่ ล้านครัวเรือนได้มีการคัดแยกขยะเปียกแล้วครบทุกครัวเรือนโดยสามารถลดก๊าซเรือนกระจกตลอดโครงการได้มากกว่า หนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ในส่วนของการจัดการขยะแห้งได้ให้ครัวเรือนดำเนินการคัดแยกและนำมาขายผ่านธนาคารขยะของแต่ละชุมชนจากความร่วมมือดังกล่าวผ่านการ kick off แผนปฏิบัติการ หกสิบ วันธนาคารขยะ Recyclable Waste Bank ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy และแนวคิด Bio Circular Green Economy ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม แห่งทั่วประเทศไทยสามารถสนับสนุนชุมชนจัดตั้งธนาคารขยะได้ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีจำนวนธนาคารขยะที่จัดตั้งแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบแปด แห่งมีรายรับจากธนาคารขยะกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท พร้อมทั้งสามารถจัดสวัสดิการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการศึกษาให้กับสมาชิก มีปริมาณขยะรีไซเคิลจำนวนทั้งสิ้นกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านตัน และทำให้อัตรา Recycling Rate เพิ่มขึ้น โดยในปี สองพันสามสิบ คาดว่าจะมีรายได้จากการขายกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ที่จะกลับไปเป็นสวัสดิการให้กับประชาชน ที่สำคัญที่สุดการขับเคลื่อนดังกล่าว สอดคล้องและตอบสนองต่อ สิบเจ็ด เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ โดยเฉพาะเป้าหมายที่ สิบสอง การบริโภคที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ สิบสาม การแก้ไขปัญหาโลกร้อน และเป้าหมายที่ สิบเจ็ด การร่วมมือเพื่อพิชิตเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือพันธมิตรที่เป็นปัจจัยสำคัญในการประกาศความสำเร็จในครั้งนี้
เจ็ดสิบหก จังหวัด
เจ็ดสิบหก จังหวัด
เจ็ดสิบหก คำมั่นสัญญา
เพื่อการพัฒนา เพื่อความเท่าเทียม
เพื่อความยั่งยืน
ร่วมกับสหประชาชาติ
ร่วมกับสหประชาชาติ
โลกนี้เพื่อเรา
โลกนี้เพื่อเรา
เจ็ดสิบหก จังหวัด เจ็ดสิบหก คำมั่นสัญญาเพื่อการพัฒนา เพื่อความเท่าเทียมความยั่งยืน โลกนี้เพื่อเรา เอส ดี จี แค่นี้เราทำได้